สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่อ้อยพาดูจะพามาดูวิธีการทำแกงผักขี้เหล็กใส่หนังวัวนะคะ วัตถุดิบก็จะมีใบขี้เหล็กที่ต้มแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำยานาง หนังวัวนะคะ แล้วก็ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีพริกตะไคร้แล้วหัวหอมเราตำละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างนะคะ ก็จะมีชูรสน้ำปลาร้าแล้วก็เกลือค่ะ ผักก็จะมีผักชี ผักหอมแล้วก็ใบแมงลักนะคะ เราเตรียมไว้ผสมกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มวิธีทำเลยค่ะอันดับแรกใส่น้ำใบยะนางเลยนะคะ เขียว ถ้าเขียวมากก็เข้มมากนะคะ ค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ พริกตะไคร้หอมที่เราตำละเอียดแล้วนะคะ ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้าง เกลือนะคะ ใส่เลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ชูรสนะคะ เครื่องปรุงปรับแต่งได้นะคะ ตามต้องการ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้านะคะ ใส่เลยค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยหนังวัว ผักขี้เหล็กค่ะ รอเดือดนะคะ รอเดือดเราถึงจะใส่ผักลงไป หรือว่าเราก็ชิมรสชาติ ปรับเปลี่ยนได้ตามใจที่เราต้องการนะคะ เครื่องปรุงก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีแค่ปลาร้า ชูรส แล้วก็ตำข่าตะไคร้ หัวหอมลงไปค่ะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ ค่ะ เรามาใส่ผักกันค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ เมื่อผักยุบลงแล้วเราก็จะปิดแก๊สนะคะ ค่ะ ผักยุบแล้วแม่อ้อยก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ทีนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แกงผักขี้เหล็กแม่อ้อยก็เสร็จแล้วนะคะ ใส่หนังวัวค่ะ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ น่ากินมากเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ